จะไปกินอาหาร Hongkong ร้านก็จะประมาณนี้นะ อ๋อ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปกินอาหาร Hongkong เย้ <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ เรามากินนะคะ จริงๆก็อยู่ใกล้บ้านแหละ แต่ว่าไม่ได้มีเวลามากินนะคะ วันนี้เป็นวันดีเราจะได้ไปกินอาหาร Hongkong กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง โอเค ไปกันเลย เราจะพาไปดูวิวกันก่อนนะคะ นี่สวยมากตอนนี้นะคะ ดู เย้ เราจะพามาดูวิวนี่นะคะ ริมทะเล ว้าว ร้อนนะ แต่งตัวมาผิดเทศกาลนะคะ วันนี้อากาศนะแบบเย็นๆไม่เย็นมาก นี่นะคะร้านก็อยู่ตรงโน้นนะคะ เย้ถึงแล้ว ตื่นเต้นจังเลย ว้าว น่ากินจังเลยดูสิโอ้ย ไม่รู้จะกินอะไรเลยอ่ะ อุ้ยน่ากินจังเลย กินอะไรดี อุ้ยมีกุ้งด้วย นี่นะคะอาหารก็จะมีซูชิด้วยนะคะ ราคาก็ประมาณนี้ โอ้ <laughs> มีคนจะเสียตังค์นะคะขอบคุณค่ะที่พามากิน ร้านก็จะประมาณนี้นะคะ อุ้ยสวยมากเลย ร้านสะอาดมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือยังไม่เย็นเนาะ ถ้าค่ำๆเนี่ยก็จะมีคนมากินเยอะเหมือนกันนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ แล้วก็ คนที่นี่ก็มากินเยอะอยู่นะคะ นี่เป็นร้าน Hongkong นะคะ แต่ว่าก็มีซูชิ มีอาหารจีนนะคะ ที่เราสามารถทานได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ หรือว่าแวะมาที่ Kusadasi นะคะ ก็สามารถมาทานได้นะคะ
Peking duck. Peking in.
อืม
Bu ördeğin sos yufkası.
โอเค
Bu sos, taze soğan salatalık sosu.
อ่ะฮะ
Bu da Szechuan beef
ว้า
spicy.
ว
Bu acılıdır.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bunu dürüm yapıp yiyorsunuz.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun efendim.
ว้าว
You can make dürüm with this.
อาหารมาแล้วค่ะ <laughs> เราสั่งไปนะคะ ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเสฉวน beef spicy อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นแผ่นแป้งนะคะ อุ้ย ทุกคนอาหารมาแล้วค่ะ น่ากินมาก เหมือนกับประเทศไทยเลย เหมือนแบบเราไปกินที่แบบเมืองเขาจริงๆเลยนะคะ โอ้ยดูดิ เป็นครั้งแรกนะคะ ของเราตื่นเต้นมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันนี้นะคะก็ เป็นแผ่นแป้ง แผ่นแป้งนะคะ เราก็จะกิน เดี๋ยวเอาตะเกียบก่อน เอาตะเกียบก่อน หักตะเกียบก่อนนะคะ แล้วก็ แป้งใช่ไหม แป้งเสร็จ เอาเป็ดนะคะใส่ นี่ กินแบบ ไทยสไตล์นะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไป แล้วก็ซอสนะคะ อย่างนี้ ดูดิจุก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  นี่ค่ะ แล้วก็ห่อ ตึ้ง นี่ค่ะ ห่อแบบ ห่อตามใจฉันนะคะ แล้วก็กิน อืม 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 อร่อยมาก ฟินมาก อ่ะ ก็ อร่อย เดี๋ยวมาชิมอันนี้กันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อ เสฉวนนะ เป็นหม้อไฟมัน อืม อืม อร่อยเนื้อ อร่อยมาก เป็ดจุกจุก เป็ดจุกจุกดูสิ น่ากินมากเลย อืม หนังเป็ด โคตรอร่อย เป็นครั้งแรกค่ะ ในการกินเป็ด มันแบบ อืมอร่อยมาก อืม อืม อืม
หนังเป็ดกรอบๆโอ้ย น่าจะ เลิศมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย จุกๆค่ะ
อืม ดี นี่นะคะมีชาจีนมาเสิร์ฟด้วยนะคะ หลังกินเสร็จเนาะ อืม นี่ค่ะ ต้องสั่ง ว้าว เฮ้ย อ๋อร้อนนะคะกินไม่ได้ โอ้ยร้อน อร่อยไหม
อร่อยมาก
อ่า อร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้ อืม
We want to put if you
อือฮึ
I see, sorry.
อือฮึ
Teşekkür ederiz.
กินไม่หมดนะคะ เราก็ห่อกลับบ้านนะคะ เสียดาย อันนี้คือ เราจ่ายตังก็จะได้ขนมเพิ่มมานะคะ ได้ขนมมาแบบกิน อันนี้เขาเรียกอะไรนะ คุกกี้เสี่ยงทายปะ เออ เหมือน ตอนนั้นอะ เย้ เรากินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ซันเซ็ตนะคะ อยู่ตรงข้ามนี่สามารถไปได้ ไปดิ ไป นะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นตรงนู้น ทางนู้นดิ this way อิ่มมาก นี่นะคะบรรยากาศร้านข้างนอก ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือเนาะ อันนี้ท่าเรือทั้งหมดเลย ท่าเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู พระอาทิตย์ตกกัน นี่ค่ะ บรรยากาศ ตอนเย็นเย็น พามาดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ไง ว้าว เนี่ยเป็นท่าเทียบเรือทั้งหมดค่ะ ตรงนี้ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะ มืดเร็วเป็นพิเศษเนาะ ไม่ใช่มืดเร็วเป็นพิเศษ มืดเร็วกว่าปกตินะคะ คือถ้าปกติเนี่ยก็ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะคะ ก็ถึงจะมืดเนาะ แต่ตอนนี้ 6:30แล้วนะคะ ฟ้าก็กำลังจะปิดแล้ว ที่นี่นะคะ คนก็จะชอบมาเดินชมบรรยากาศนะคะ ข้างทางก็ เขาจะจัดสวนนะคะ ท่าแดนนี่นะคะ ก็เป็นท่าเทียบเรือทั้งหมดเลย เหมือนจะซ่อมเรือด้วยปะฮะ เหมือนจะเป็นที่ซ่อมเรือด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นแบบเรือยอชต์มีเรือแบบหลายประเภทมาก ตรงนี้เป็นที่จอดเรือนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังตกแล้ว กำลังลับขอบฟ้านะคะ สวยมาก พาไปดู โอ้ นี่คือเรือ น่าจะเป็นเรือใบหรือเปล่า เรือยอชต์เรือใบอะไรสักอย่าง พามาดู ไปค่ะ
Gel.
ไปกันเรื่อยๆ นี่ค่ะเขาก็จะ
Hı.
<laughs>
Speak. Speak.
คือเขาก็จะทำ จัดส่วนนะคะ ก็เป็นสไตล์ต่างๆเนาะข้างบนนะคะ แต่ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น ขายของเนาะก็เป็น shop เป็นอะไรไปนะคะ ข้างบนก็จะทำเป็นเหมือนแบบทางเดินนะคะชิมบรรยากาศไปเรื่อย เรือนะคะ ไป เราจะพาไปดูตรงนู้น ก็จะเห็นวิวทั้งหมด ของ Kusadasi นะคะ นี่ตรงนี้ สวยมากก็จะมีที่หนึ่งที่ตรงโรงพยาบาลก็จะสวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะอยู่ใกล้เมืองหน่อย นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีบาร์ตรงนี้ ตรงนี้จะมีบาร์นะคะ
Hı.
นี่เราจะมาดู center ของ Kusadasi นะคะ ก็จะเป็นชื่อเมืองอยู่ตรงนู้น แล้วก็จะเป็น อันนั้นคืออะไรนะเป็นอะไร
Güvercin Ada.
คืออะไรอะ
Güvercin Ada. Pigeon Island. Pigeon Island.
Pigeon Island สวยมาก สวยมากนะคะดูพระอาทิตย์ตก บรรยากาศวิวตรงนี้ <laughs> ว้าว บรรยากาศดีนะคะพระอาทิตย์ก็ตกแล้วนี่ ฝั่งนี้ก็เป็น เมืองทั้งหมดเลย <laughs> นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ไปเรามาถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ ไปเรากลับบ้านกันจ้า <laughs> เดี๋ยว พาไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต คลิปใหม่ๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย กุเล่กุเล่